สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Half Sword เกมต่อสู้อัศวินยุคกลาง เกมที่เราต้องควบคุมมือทั้งสองข้าง อย่างทุลักทุเล เอ๋ เรา นี่เลย นี่มือเปล่า มาห้องซ้อม เดิน เดินนะ เดินโยกซ้ายโยกขวา โอ้โห เดินอย่างคนเมา ออกสเต็ป footwork ได้ไหม ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ กด control ย่อง เฮ้ย ไป ย่อง จึ๊ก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 ไอ้เหี้ยย่องสักพักมันย่องเร็วได้ว่ะ ก็อะคลิกซ้ายเป็นมือขวานะนี่หวดหวด โอ้ยช้ำมือช้ำ เอ้ยตบหน้ามัน เอ้ยตบ ตบเมงตบเมง เอ้คลิกขวาเป็นมือซ้าย ปัว ปัว คลิกสองข้างเป็นไรอุ้ยตั้งการ์ดอุ้ย ง้างง้าง การ์ดบล็อกบนบล็อกล่าง ง้างปัว อู้อู้ มาแล้วอู้ปรมาจารย์ยิปมัน เอ๋เอ๋ดูซะก่อนดูซะก่อน ดูซะก่อนโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มีเหนื่อยนะมีเหนื่อยนะ
What gain is there in blood spilt, Rixos?
กด G ค้างโอ้ย เอ้ย ชนะหุ่นไม้ อย่างยากลำบาก เอ้ยเราลองมา 1-1 โอ้ 1-1 ตั้งการก่อนตั้งการก่อนเอ้ยไม่ตั้งการมาเหรอหมดนะหมดนะต่อยนะต่อยนะอุ้ยอุ้ยโดนดึงแขนเสื้อโดนดึงแขนเสื้อโอ้ยโอ้ยโดนตบโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เล่นไม่เป็น เอาเล่นเป็นนะดี โอ้ยไม่ตั้งการไม่ตั้งการเฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้ สวนโอด ต่อยหน้ายุ่งต่อยหน้ายุ่งตบกะโหลกนี่ปรมาจารย์ยิปมัน ว้าเอ้ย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 เหมือนเหนื่อย เฮ้ยมันล้มมันล้มคนล้มต้องซ้ำ <laughs> คนล้มอย่าซ้ำล้มอย่าซ้ำนะ คนล้มอย่าซ้ำนะเฮ้ยได้ยินปะเนี่ยได้ยินได้ยิน
Crikey!
นี่นะ ปัดฮุกซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม รัว รัวรัวรัวสิ ไหนนี่ตาม่วงตาเขียวไปเลย
Harm, but let me live.
เยเดอร์
Mercy on me. I
เอ้ยรอบแรกเราไม่เอาจริงเฉย
I got my
นี่ยกมือยอมแพ้ยกมือยอมแพ้
grant me leave to live.
Let reason rule and where rage might reign.
อุ้ย
Mercy.
เอาเรา1-1ชนะแล้วเราต้องลองไปอะไรอ่ะ นี่คือ ผัดกันฆ่าไม่มีพวกเหรอ Battle Royale โอ้ โอ้ โอ้โอ้ทำไมทุกคนมีมีดเฮ้ยทุกคนมีมีดกูมีไหมเฮ้ยกูก็มีกูก็มี เฮ้ยกูมีอันนะเฮ้ยไอ้นี่ไประวังตัวโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาแล้วมีคนไม่ระวังตัวมีคนไม่ระวังตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โดน นั่นโดนจับนั่นโดนจับ เฮ้ยทำไมมีดมันใหญ่แล้วมีดกูเล็กอะ โอ้ เดี๋ยวนะเราเจ็บขานี่หว่า อุ้ย อย่าไอ้หนุ่มอ้ว โอ้เรียบร้อย you dead you die โอ้โหโดนซ้ำซะด้วย อุ้ยเอาใหม่ <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรชนะไปเลย
Consider, ere the battalion joineth the crosses of both.
นี่ จังหวะนี้แหละ จังหวะที่มือทุกคนมีมีด อุ้ย อะไรอะ จวดจวดจวดหลังมันจวดหลังมัน นี่แหละ โอ้ยนี่ชิมชึกชิมชึก โอ้ยถอยก่อน ถอยก่อนให้เขาเล่นกันเองให้เขาเล่นเองจังหวะนี้ทิ่มหลังทิ่ม
Sounds.
โอ้ โอ้ ชิงชิงชุงชิง เออล้มล้มนี่ตุ๊กตุ๊กตู้ชูชู เออ เจอดิดบิสั้นเข้าไป เฮ้ย มาไอ้หนุ่มออกมา ขอให้พี่ นี่เราเรียนรู้มา โอ้โห รำรำ อยู่ ชนะไง
Stein the hand, good sire, let us that bloodshed come.
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยแย่งของเหรอแย่งของแย่งของ โอ้ของตกของตก วิ่งวิ่งนะวิ่งนะเก็บ อ้าวเฮียโดนแย่งโดนแย่ง เฮ้ยยังเหลือยังเหลือเฮ้ยอะไรอะไรหยิบ อะไรวะน่ะ <laughs> อุ้ยอาวุธหมดอาวุธหมด เฮ้ยไอ้นี่มีซ้ำ เฮ้ยขายของออกมา เออนั่น หยิบแล้วหยิบอ้าวหยิบโดนตัวมัน โอ้ พึ่งอ๋อเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อน พี่ขอเก็บของก่อนหน่อยเนาะโอ้ยโอ้ ที่โดนที่เผลอโดนที่เผลอ โอ้ยกำลังก้มเก็บของ เฮ้ยต้องรีบวิ่งไปแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งได้แย่งได้ โอ้ นี่โอ้ยโอ้โหอย่าทำพี่อย่าทำพี่ รัว เอ้ยเอ้ยไอ้ โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่านะอาวุธกูยาวนะอาวุธกูยาวนะแต่เล่นประชิดเล่นประชิดเล่นประชิดนะ เออเฮ้ยอะไรอะ อีบ้ามันติด แล้วนั้นจับมือกันปล่อยก็ได้วะ ไป
Grant me leave to live. Mercy, good sire. Be not the cause of my death.
โอ้โอ้เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นหยิบชิ้นใหม่หยิบชิ้นใหม่ ชิ้นใหม่นะไอ้บ้านนั้นมันติดอาวุธ โอ้อะไรอะ <laughs> กาดเหรอ เหี้ยกาดเหรอ ที่ขวาเป็นกาดหรือวุธวิคิว มันเล็ง
Mercy, good sire.
คน โอ้เฮ้ยย่อโอ้นี่โดนขมับโดนขมับนี่ พลาดนะไอ้หนุ่มอุ้ยเอาโล่ปิดเป้าเลย
Have mercy on me.
เออนี่ฝึกให้ชำนาญ ฝึกให้ชำนาญ ฮุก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  หันซ้ายขวาแบบหันไปหันมาแล้วมันเหนื่อยเร็ว
No harm, but let me live.
เออยกขึ้นมา ง้างนะง้างง้างแล้ว ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ชนะ
Heavy upon me.
อุ้ย เราไปฝึก1-1นี่ว่ะ1-1ยังไม่เก่ง โอ้ตั้งการดตั้งการดหวดหวดโอ้โหจังหวะนี้เข้าฮุกวงในอ้าววุบอ้าวเฮ้ยอะไรอะทำไมเราล่วง โอ้โหเดี๋ยวขอทรงตัว ทรงตัวเฮ้ยตะกี้เราโดนอะไรหมัดเมาอุ้ยโอ้โห หน้าช้ำ รู้ละทำไมล่วงตอนแรกปลายคางนี่ มาตรงนี้ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู นี่ ฮุกฮุกอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเข้าลำตัวมันเข้าลำตัว เข้าลำตัวโอ้ซ้ำอีบ้า บ้ามันซ้ำ เฮ้ยอุ้ย คว่ำไม่ได้ แล้วก็ลุก ไอ้หนุ่ม ลุกขึ้นมา อย่ายอมแพ้ เออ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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วยอมแพ้ก่อน ยอมแพ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวกลับทูเมนู
I pray, let me go hence unharmed. Have mercy on me. I spare thee.
เฮีย 1-1มันยากว่ะตะกี้ ไอ้รอบที่เราชนะนี่มันฟุกเปล่าวะ อ้วอุ้ยนี่อุ้ยมันดึงแขนเสื้ออีกแล้วดึงแขนเสื้ออีกแล้ว ฮุบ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 นั่น
Me not
แหละดึงแขนเสื้อใครไอ้หนุ่มดึงแขนเสื้อใคร
I got my plea, and thy godness grant me leave to live.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุกลุก
Sway me kinder from the forbearance. For sure, I
ลุกขึ้นมา
thee mercy.
ลุกขึ้นมา
For the love of God,
ซอย เมา ส์ซอยเมาส์
do me no harm, but let me live. No!
ลุม มันไม่ปล่อย มันไม่ปล่อย
I cry thee mercy. Nein! I pray, let me.
โอ้ยติดบั๊ก มันแพ้แล้วนะแต่มันจับเราไว้ <laughs> เฮ้ย ต้องยอมมันว่ะ ละหลังจากเราฝึกวิชาแล้ว เราก็วิ่งใส่เลยดิครับวิ่งใส่เลยนี่หวดอุ้ยโดดโดดโอ้ ลุกได้ไหมลุกได้ไหม อู้อู้
Egag!
อู้อู้ นิดนึงนิดนึงนั่นแหละกระทืบตัวมากระทืบตัวมาอย่าแพ้อย่าแพ้อย่ายอมก็ได้สัตว์
I got my plea, and thy godness grant me leave to live, for the love of God. Do me
แม่งเอ้ย วิ่งใส่วิ่งโอ้โหนี่ หวดหวด เฮ้ยหันมุมถูกหันมุมไม่ถูกแล้วมันล่วงแล้วจังหวะนี้ซ้ำซ้ำ ต่อยเข้าไปตบเข้าไป นี่นี่เข้าไทยทอย
Too much hath been lost, while loss and more.
นะเรามีโค้ด โทรมาแจ้งว่า เราสามารถใช้เทคนิค นี่แน่ เอ้ย พูด
Blimey!
นี่ แล้วไงยังไงยังไงจับเห รอจับเหรอ
By God!
จับนี่ เตะง่อน เตะง่อน
Auf!
มาชนะหนึ่งแล้ว นะไหน เราลองนะ
Consider ere the battalion joineth the crossing of.
บอกว่าเทคนิคนี้มันเป็นสุดยอด พิยายุทธ
Gosh!
พัว
Zao!
เรียบร้อยล่วง โดนนี่โดนโอ้ยทำ
What gain is there in blood spilt
ลองสัก 5 รอบ
twixt us?
ถ้ามันชนะนี่ เรานับถือ
Dolt!
โอ้ย เอ๋ย อืม อืม
Gotch hooks!
ล่วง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 นี่แน่ นี่แน่
Speaking we of terms, not of swear.
ไอ้เหี้ย <chuckles> เกมต้องคุมมือสู้กัน
Monster!
แต่ว่าหรือว่าจะแพ้
Blimey!
หลาวื้อ
Dark.
อุ้ย ยังไงอุ้ยยังไง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ แล้วนะอย่าบอกนะว่า ขอพี่ลุกหน่อย โอ้คาน คาน คาน ลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม อุ้ยมันลุกยังไงอะ ปุ๊บโอ้ย อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
Crikey!
อย่าเล่น
Blast!
อย่าเล่นกับพี่ อย่ามาเล่นกับพี่ นี่ชนะอีกแล้ว
Hold in peace, for wailers are made but woe.
เท่าไหร่นะ 3 รอบใช่ไหม 2 รอบอีก2 รอบ โอ้โหวิ่งชัดวิ่งชัดหัว
Swine!
นี่เขาบอกให้วิ่งชัดเต็มตัว แล้วเตะเข้าไป ใช้มงใช้มือไม่มี
Stein die Hand, good sire, let us that blood.
บอกเลยว่า จังหวะนี้ส้นตีนเท่านั้น นึกถึงบัวขาวเขาไว้นึกถึงพี่บัวขาวเขาไว้
Dark.
นี่ One Punch Man เจอ One Kick Man เนี่ยเตะแน่แย่ใช่ไหม
Let reason rule and where rage might rank.
วิชานี่มัน ยอดจริง เอาอยู่นี่เรามาคนหมู่มาก อันนะอันนะดึงเชิงดึงเชิง ดึงเชิงโอ้ยโอ้ยโดนเสียบโดนเสียบไอ้สัตว์ โดนเสียบ แต่ ว่า
Oh my God!
แต่ว่าแต่ว่า ตาแว่ตาแว่อ้าวขาเป๋ นี่แน่ นี่
Gotch hooks!
นี่ล้มไป ล้มไป
Crikey!
ล้มไปไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกเลยนะ จุ๊บจวดนี่โดนจวด โดนนี่นี่ตัด อิโอ้ โอ้แล้วโดนเข้าข้างหลัง ว้า แม่งเอ้ย นี่นะครับโดนแทงข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ อุ้ยอัศวิน <laughs> คนหอก โอ้อะคลิกขวากันคลิกขวากันอะนะเฮ้ยวิ่งวูดจวดเฮ้ยวิ่งเสียบจวดว่ะ ไม่ต้องไปลองต้องไปลอง
Let cooler heads prevail on this day.
1 1 1 1เราวิ่งจวดเราวิ่งจวดหามัน อูดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
Darn!
มันใช้ขวาน อู้ อาวุธยาวอาวุธยาวอาวุธยาว ยาวสู้ๆอาวุธยาวสู้ๆจวดนั่นแหละเออ อืม เฮ้ย เออเอ้ยนี่
Now, sir!
<laughs> นี่ รู้จักไหมนี่ นี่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  เฮ้ยหยิบบ่วงมาใส่ดิ เฮ้ยเดี๋ยว วางของ ใส่หมวกก่อนพี่ต้องใส่หมวกก่อนเดี๋ยวหัวพี่โล้น อุ้ยนี่พิภพมัจจุราชไอสัตว์เอ้ยใคร ถึงฆาตดับ
We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
ชีวี อีเจอหอกแหลงแทง จวดอุ้ยอุ้ยตาช้ำตาเฉียว ตาเฉียวนี่ วิ่งนี่อาวุธยาวมันได้เปรียบ
Turn and leave from this path, ere it be too late.
อีกสักทีอีกสักที พูด
By God's bones!
จวดจวด ตี ตีโอ้ยโดนโดนโอ้ย โอ้โหโอ้โห อย่างนี้ไม่น่ารอด เฮ้ยอาวุธเรามันไม่แรงอะนะ นี่เราไปรุ่นใหญ่เลย ใหญ่รุ่นใหญ่ โอ้โหเปรมอ วัง ช่วง damage อันรุนแรง อย่างนี้มันสุดยอดไปเลยนะ
Thy bravery is proved.
เอาไปลอง เลย
No need for more.
Combat 1-1โอ้ยตั้งการ์ดเข้าไปมันมีโล่มันมีโล่ เฮ้ยโอ้โหมันมีโล่มันมีโล่ นี่เนี่ยแทงเอาข้างแทงแทงด้านข้างแทงด้านข้างนี่เลือดถึงกับเลือดถึงกับเลือด ถึงกับเลือด เอ้ยถึงกับเลือด โดนแน่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มถือโล่ไอ้หนุ่มถือโล่ ยังไงสิ ฮุกวงในจังหวะนี้ครับผมและแล้ว นี่แหละที่มาของอัศวินดำ เกี่ยวคอปั่นปั่นโอ้ยติด ติดถึงก็ติด
Let not these hold
นี่
heavy upon me.
นี่ใส่เข่า
Surely
ใส่เข่าเข้าไป
I am asking mercy.
ล็อกคอตีเข่าล็อกคอ
Where is the kindness of the forbearance?
ดวง
I cry thee
Seeking we a
โอ้โห
mercy.
trow
ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
for our people's sake.
อุ้ย เฮ้ย นี่เราต่อสู้กับเพื่อนๆ เรามาเป็นทีม แต่โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วคนตรงหน้ากูทำไมโล่มันใหญ่อย่างนั้นนะ นั่งแล้วนั่งแล้วไง
Be not the cause of my death.
นั่งแล้วถูนั่งแล้วถู เอ้ย เดี๋ยวมึงเพื่อนกูปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
For the love of God, do me no harm, but let me live.
ไม่ใช่เพื่อน กู อุ้ยอะไรอะไร เกิดการกระทบกระทั่งกระแทกกระทัน นี่ถึงกับเลือดไม่มีเกราะอะดิ เอ๋ย ล่วงล่วงล่วง โอ้โห เฮ้ยขอยืมใช้หน่อยดิ
Have mercy on me. I thirsty be.
เฮ้ยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ไอ้โล่ใหญ่เนี่ยจำได้โผล่มาก็จ้องหน้ากูแล้ว จ้องหน้ากูแล้วโผล่มาเออนี่ เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงอะดีๆทั้งนั้น เอ๋ย <laughs> ชิวป่ะ ชิวป่ะ ฮะชิวป่ะเออเนี่ยชิวเนี่ยชิว ชิวป่ะ นี่เป็นไง เฮ้ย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 มือว่างมือว่างไม่ได้เลยมือว่างไม่ได้เลย
Take hand on my plea, and thy goodness
นี่ แปะ
grant me leave to live.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
Let me pray this
เอ้ยเพื่อนว่าไงเพื่อนเอ้ยอะไรเพื่อนดาบติดไอ้สัตว์ดาบติด อย่านะอย่านะอย่านะเพื่อนกูก็หวดนะเพื่อนกูก็หวดนะ
Upon me.
อ๋อเราชนะแล้วโทษที
Let us sheathen our swords in honor.
Have mercy on me,
เฮ้ย
I thirsty be.
Battle Royale แบบชุดเกราะ เล่นใครก่อนเล่นมึงก่อนแล้วกันถือโล่ กัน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 ไอ้ปล่อยไอ้สองตัวนั้นตีกันปล่อยสองตัวนั้นตีกันเรามาถูดีกว่าเพื่อนเอามาถู เอาเนี่ย เสียงดังป้องแป้งเสียงดังป้องแป้งดังป้องเฮ้ยเดี๋ยวมึงเลิกเล่นกันนะมันเลย อ้าวเอาแล้ว เอาแล้วเฮ้ยมีคนได้เลือดมีคนได้เลือด เฮ้ยอ้าวไอ้คนได้เลือดนอนไปแล้วคนได้เลือดโอ๊ย เดี๋ยวเฮ้ยตีกันเลยตีตีมันเลยตีมัน โอ้ โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มันง้างมาส่งไงกูลก นี่ไงนี่ไอ้สองตัวนั้นล้มแล้วเห็นนะเห็นนะ ไหนสิเอ้ยอย่านะอย่านะ กูปาดนะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้มีคนไม่ยอมมีคนไม่ยอม ไอ้ถูโอ้ เชื้อไข่เชื้อไข่ เชื้อไข่ โอ้ยเสียงกรีดร้องเสียงกรีดร้องของคนโดนเฉือนไข่ทำมันหน่อย ทำมันหน่อย <laughs> มาให้หมอทิ่มไข่ซะไอ้หนู นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไข่นี่แตก แยกเป็นสองท่อน ยังไม่ยอมไอ้นี่มันยังไม่ยอมเดี๋ยวนะหามุมก่อนหามุมก่อน จวดจวดนี่ จวด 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 เดี๋ยวมันยังไม่ยอมเราไม่ชนะไม่ได้ ปุ่มไม่ขึ้นปุ่มไม่ขึ้น ยากลำบากเลยมีชุดกงชุดเกราะเนี่ย ไม่อะได้เลือดได้เลือดแล้วได้เลือด
I beg my king,
แล้ว
and thy goodness, grant me leave.
ตายหรือยังตายยัง ได้ขนาดนี้ต้องตายแล้วแหละอ้าว
I pray, let me go hence unharmed.
ทำไมอะเหรอ
Mercy, good sire.
นี่ก็นิ่งไปแล้วนี่ ยังไง ยังไงสิ
No!
เฮ้ยไอ้นี่จริงด้วย โอ้ย
Mercy, good sire. I beg my king,
โอ้ยใครจะไปสู้อัศวินเกาะเหล็กอย่างเรา
and thy goodness, grant me leave to live.
ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้
I pray, let me go hence unharmed.
อาโถ นี่
For sure, I am asking mercy.
นี่ หวด
Have mercy. No!
นะพี่หวดนะ ลำดาบโชว์
Let us parley rather than perish.
ต่อซะ เรานี่มันแบบ อันดับหนึ่ง คนแบบตึงๆ โอ้นี่เลย ตัว สนุกสนุกอยู่สนุก <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ มีอีกแบบ หลาย position นะให้เราเลือกสรร มันๆเลยมันๆมันสุดนี่เลย <laughs> มันสุดนี่เลย มือเปล่า โอ้ ใคร ลองโหลดมาเล่นกันนะครับเกม ฟรี ตัว demo อยู่ ลองเล่นกันได้ ครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพครับ สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย